Time to Go มาแล้วครับ
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าครับ เช้านี้ก็ฝนตกนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะกลับเข้าฮานอยนะครับ เดี๋ยวออกไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับ แล้วก็มาขนกระเป๋าไปที่รถบัสนะครับ ทีนี้เราก็จะออกจากโรงแรมเรานะครับ มันมี มันมี coffee อะไรบ้างฝนตกวันนี้ ตกแรงซะด้วย
ไปเลยพี่
เออนี่
ฮัลโหล
เนี่ย coffee ไข่ใช่ไหมอ๋อ coffee here เนี่ย
อ่า มีเลยพี่มีเลยพี่
เอาเมื่อ
ตั้งนู่นเลยยังไงแล้วมันก็โต๊ะนี้ดิเออไม่ได้หมดอ่ะ
กาแฟเด่นน้อง
Uh, you need uh, black coffee.
Black coffee uh, hot
Hot, okay. Uh, sugar head.
and sugar.
เอานี่ร้อนๆดีกว่าอ๋อ
Uh, okay. Phở.
For chicken
Okay. You? Uh,
and
หรือจะไปกง
ไปไม่ได้แล้วพี่
ไอ้นั่น นึกสวยหมดใจ
you black Một chai.
นึกนึกสวย
Vâng vâng. Uh, Vietnamese coffee. You moment uh, two minutes, okay?
เลย
อะไรอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เวียดนามกาแฟ
เขาเขาเขาแนะนำ
กินกาแฟร้อน
recommend เขาบอก recommend หน่อย
ก็ได้อยู่นะ
แล้วก็มี
recommend หน่อย
อืม
ยังไง
ได้อยู่
กำลังไงเนื้อสวยนะ สวยป่ะ
มันคืออะไร
น้ำดื่ม <laughs> เนื้อสวย
อะไรนะ
เนื้อสวย
เนื้อสวยหวานเจี๊ยบ
Tropical Coffee อันนี้เราก็กินเรียบร้อย ทั้งหมดสี่แสนสองหมื่น ฝนก็ยังไม่หยุดสักที แล้วกลับโรงแรมครับกลับโรงแรม <coughs> กลับโรงแรม ไงอยู่ตรงข้ามร้าน
Vision
Tropical
ทำยอด
Paradise ตอนนี้ก็ ออกจากโรงแรมนะครับ เดี๋ยวรอ รถมารับ ฝนไม่ยอมหยุดเลย พัฒนาหมดชุดอ่ะ
Em người em sống ở đâu? Em em sống ở nước nào?
ตอนนี้ก็มาถึง เอช เค บัส ไลน์นะครับ
สองเก้า E หนึ่งสองสามไม่ใช่ ต้องสองเก้า E
ใช่ไหม
หนึ่ง
เลขทะเบียนรถ
สองเก้า E
แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ เอช เค บัสไลน์นะครับ อันนี้เราก็มาก่อนเพื่อมาเช็คอินนะครับ เดี๋ยวต้องรอรถ รอเขาเรียกชื่อขึ้นรถ ฝั่งนี้ก็จะมีห้องน้ำมีของขาย อันนี้ตั๋วที่เราจองมานะครับ ตั๋วที่เราจองก็ต้องมาติดต่อเคาน์เตอร์นี้ก่อน อันนี้รถก็จะจอดด้านหน้า แต่ว่าตามคิวตามเวลา อันนี้ก็คือรถที่จะไปนะครับ โอเคบัสไลน์ อันนี้เขาจะให้ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ให้ถอดรองเท้าก่อน แล้วก็ใส่ถุง ก็จะเตรียมถุงไว้ให้แล้วค่อยขึ้นนะครับ ประมาณเอง
Tiếp đi em ơi.
โอเค
Còn một thằng chưa đến anh ơi.
Còn một người nữa mà.
Vâng, còn một người nữa chưa đến.
Con gái này.
Ali Ali à?
Không, con gái người Hàn.
Người Hàn này xe khác. Kim hay gì?
อันนี้ก็จะเป็น สภาพ
No, next, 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 next. Not here, not here, not here.
ของรถนอนนะครับ ของ เอช เค
Ali Ali.
อันนี้ก็จะมี ปรับนวดด้วย มีหมอนให้กับผ้าห่ม
Where is your luggage?
ม่านก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมีหูฟัง มีที่ชาร์จ ช่องชาร์จ ด้านหน้านะครับก็จะมีไฟ ช่องชาร์จจะอยู่ด้านหลัง ครับ
รหัส Wi-Fi ก็จะเป็นเบอร์โทร
Tower ของ เอช เค ก็จะ ความสูงก็จะ เยอะกว่าของโซเวียตนะครับ ก็คือ ตรงนี้ ต่างชาติก็สบายหน่อย เพราะของโซเวียตมันได้แค่นี้ ก็แค่นี้ อันนี้ก็สบายสบาย ฝนก็ยังตกอยู่นะ ตก ตรงนี้มีไฟ มีช่องปรับแอร์ อันนี้ก็มี แอล อี ดี ไลท์ เปิดแสงได้มีน้ำให้หนึ่งขวด แล้วก็ มีผ้าเย็น ให้อันหนึ่ง ตอนนี้รถก็ออกนะครับ เดี๋ยวก็ อีกห้าชั่วโมง ห้าถึงหกชั่วโมงครับ ไปถึงที่ ฮานอย
We stop here for a twenty-five minute break. The food.
แล้วก็จะจอดที่ห้านาทีนะครับ อันนี้ก็จะมีรองเท้าแตะให้ เรามีห้องน้ำนะครับ แต่ห้องน้ำจะเสียตังค์ สามพัน สามพันโด
नमस्ते, हम यहाँ पच्चीस मिनट के विश्राम के लिए रुकते हैं। भोजन स्टेशन नहीं है। हम आपको आराम करने और चावल, इंस्टेंट नूडल्स, सेवई, beef noodle soup, chicken noodle soup, fried rice, fried noodles खाने के लिए आमंत्रित करते हैं। हम गर्म black coffee, iced black coffee, hot brown coffee, iced brown coffee, नमकीन coffee,
หาขนมกิน
ice cream, फल, कैंडी और कृषि उत्पाद। उत्तर पश्चिम क्षेत्र की विशेषताएं: शराब में भिगोई गई चीनी दवा, जिगर को ठंडा करने के लिए पत्तियां और हर्बल चाय जैसे कि दो।
อันนี้ก็ซื้อส้มโอนะครับ เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นก็ประมาณ ประมาณแปดสิบกว่าบาท ไม่เท่าไหร่ แปดสิบเก้าสิบประมาณนี้ แปดสิบกว่า ฝนก็ยังไม่หยุดเลย ฝนยังไม่หยุดเลย สำหรับที่ใครจะใครที่จะปรับเบาะนะครับ ตรงนี้นะครับดึงขึ้นครับ ปรับตรงนี้ ยกได้ ตอนนี้ก็อยู่ที่จุด พักรถพิงนะครับ ระหว่างทาง ก็จะมีร้านอาหาร อันนี้จะเป็นร้านอาหาร แล้วก็ห้องน้ำ และร้านกาแฟ ห้องน้ำก็จะมี เก็บเงิน ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟ ไฮเวย์ทางหลวง ตอนนี้รถก็เข้ามา บริเวณตัวเมืองนะครับ ใกล้จะถึงครับ นี่ก็ผ่านไปห้าชั่วโมงยังไม่ถึง ถ้ามีติดไฟแดงนี่แสดงว่าเข้าเมืองครับ เอเราก็ลงรถตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เดิน เดินไปต่อ
พี่ไปลงไกล
อ่ะเขาจอดถนน
ตรงไหน
ฮะ
ถนนนู่นเลยเหรอ
เนี่ยข้างนอกเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ อันนี้เราไปเอากระเป๋าไปโรงแรมก่อนนะ
หรือจะไปร้านฟางกันนะ
มันมันจะเกะกะกระเป๋าพื้นที่เขาเลย
นะ
เอาเอากระเป๋าไปไปโรงแรม
โอ้ไกลนะ
หนึ่งกิโลผมดูแล้ว
เออถ้าคาเฟ่สั่งใกล้ๆตรงนี้
ตรงไหน
เดี๋ยวมันจะย้อนไปย้อนมา
คาเฟ่กินกาแฟอีกแล้วเหรอ
กาแฟไข่เจ้าต้นตำรับ เจ้าต้นตำรับ นี่ เจ้าต้นตำรับ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยเล็กๆนะครับเป็น ข้างล่างข้างบน ฮะ
ดีกว่า
เออข้างล่างเลย
นั่งยาก
อันนี้ก็ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็น กาแฟจึง อันนี้ก็เป็นเบียร์จึงเบียร์ซัปโปโรด้วย
เบียร์นิดเดียวนะคือว่าเบียร์จิ๋วนะ แต่ว่าทุกอย่างดูเยอะ
อันนี้ก็เรียบร้อยหมด กาแฟไข่กับกาแฟเบียร์ กับร้านก็จะเป็นซอยเล็กๆอย่างนี้นะครับ ไปนี้เลย ไปซอยตรงนั้น อันนี้กินมาล่ะซอยเอียนนะข้าวเหนียว สั่งคาเฟ่ เนี่ยใกล้กันจะมีร้านข้าวเหนียวซอยเอียน อ่ะอร่อยมาก ดูก่อนนะ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวหมูปิ้งเหรอ
ไม่ข้าวเหนียวไอ้พวก ไอ้ผสมอะไรหลายๆอย่างอ่ะ หรือไม่เอาหรือจะไปเอาหมูปิ้ง
เอาหมูปิ้งเหรอ
หมูปิ้งเดินตรง เดินข้ามไป
เดี๋ยวค่อยออกมาหาแบบจ่าๆตอนหนัก แค่เดินวน
อืม
โลเดียวเอง
เมืองเก่าแค่นี้ ไป ตอนนี้ก็เดินในเมืองเก่านะครับอยู่ฮานอย ถนนก็จะแคบๆ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้าน หมูปิ้งไก่ปิ้งนะครับ อ๋อ สภาพการจราจรที่นี่นะครับ ก็ วุ่นวายนิดนึง เนี่ยแบงก์กวน อีกไหม บอกคนเยอะมาก รถเยอะมาก ใกล้ถึงโรงแรมครับ ก็ถึงโรงแรมแล้วครับ รถเยอะชิบหาย เดี๋ยวหาเนี่ย ใบจอง
Okay, give to me the number. Uh, give to me the passport, please.
ครับผม
Okay, thank you so much.
นะครับ
And uh, it's your number okay, two zero four.
ชูโฟ
Yes. And uh, ah, give to me the two passports, please. Two is your friend, right?
รูมทัวร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ มีที่วางรองเท้า มีทีวี แล้วก็มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะ มีน้ำ อันนี้จะเป็นตู้เย็น นี่เป็นตู้เย็น เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อน ตู้เสื้อผ้า มีเซฟด้านล่าง โอเค อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นชาชาร้อน มีน้ำมีพัดลม ห้องน้ำก็จะมีอเมตี้ มีทิชชู่ rain shower เดี๋ยวก็ room tour แค่นี้นะครับ ห้องมันไม่ใหญ่มาก เพราะที่ฮานอยนี่ค่อนข้างจะแพง อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมเรานะครับ Hilton Diamond ฮานอย เดี๋ยวก็จะไปซื้อของฝากที่ Lotte Mart กันนะครับ นี่ไงดอนดักอยู่เนี่ยร้านเป็ดอะ มิชลินสองปี อันนี้ร้านดอนดัก ร้านเป็ดย่าง มิชลินสองปีซ้อน กินปะล่ะ มิชลินสองปีซ้อน
เฮ้ยเดี๋ยวก็กลับอีกทีอ่ะไอ้ใกล้ๆเอาไว้ก่อนพี่
ไกลๆตอนนี้ ใกล้ๆเก็บเมื่อไหร่ก็ได้
ใกล้ๆตรงนี้เอาไว้ พรุ่งนี้เราก็ไม่อยู่สองวันไม่ใช่เหรอ
เออ อันนี้เราก็จะนั่งรถ ไป Lotte Mart นะครับ
รอดูเลย จัด เบียร์กับกาแฟไง ปวดท้องไง
เนี่ยไอ้ ป้อมปราการทางลองนะที่พี่มาเที่ยวรอบที่แล้ว
ป้อมปราการ
นี่เราก็ลงมา Lotte Mart เอารถเข็นมา
ต้องเอารถไปเลย
ซื้อเยอะปะล่ะ ไม่เยอะเอาตะกร้าดีกว่า ไปกันรถเข็น อันนี้ก็โดนไป ช้อปปิ้งกันเลยโอ้โหช้อปปิ้งกันแหลกลาน ครับถ้าใครชอบ vlog ในการแนะนำการเดินทางนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
Okay.